สวัสดีจ้า ตอนนี้โยกมา LisaWay กันแล้วนะคะ แอดโบยเขามีเรื่องที่จะเรียกประชุมด่วน เพราะว่าน้องเราไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะแอดโบย
สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะที่ว่าไม่ดีเนี่ยก็คืออาการเจ็บป่วยสุขภาพของน้องอะแหละแต่ว่าก็ไม่ได้แย่มากแต่ว่าก็มีอาการป่วยเล็กน้อยฮะจิ๊บ
ก็น้องไข้ขึ้นเนาะระหว่างแสดง
ใช่แล้ว
เราไม่รู้เลย แต่พอมารู้เนี่ยนะ ก็คือใจหายเลยนะ
โอ้ยบอกเลยว่าพอรู้ว่าน้องไข้ขึ้นน่ะอึ้งเลยนะเพราะว่าการออกมาแสดงทั้งๆที่เป็นไข้ทุกคนลองคิดดูนะเคยเป็นไข้กันไหมฮะเวลาที่มันแบบ
แค่ไปเซเว่นก็เหนื่อยแล้วนะ
เวลาที่มันแบบร้อนๆแบบตัวมันจะร้อนๆใช่ไหมเหงื่อออกเป็นไข้อะไรเงี้ยคือมันจะรู้สึกปวดตัวไม่สบายตัวแบบแย่มากๆเลยนะ
ไม่สบายตัว หงุดหงิดด้วย
ใช่แต่ว่าน้องออกมา performance แบบนี้นะฮะเต็มที่สุดๆไม่พอยังต้อง entertain ทุกคนอีกที่ไปดูคอนเสิร์ตนะเรียกได้ว่าต้นยันจบโชว์มีแต่รอยยิ้มทั้งนั้นที่ตัวเองเป็นไข้ไม่สบายทุกคน
คือจริงๆนะ ไม่รู้เป็นหรือเปล่ามันจะหงุดหงิดไปหมด มันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว แล้วจะให้พูดคุยกับใครยังยากเลย แต่ลิซ่าเนี่ยต้องยิ้มให้ทุกคน แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรจัดเต็มส่งเสียงเต็มเต้นเต็ม เราเลยรู้สึกว่าโหเนี่ยคือความเป็นมือโปรมากเลยนะ มันคือความเป็น professional ที่หาได้ยากมากๆเลยนะคะ แล้วก็คิดดูสิ ใช้เวลาตั้งแต่กี่ชั่วโมง ตั้งแต่ sound check ยันเล่นเสร็จ ยัน send off
สองชั่วโมงแหละ
สองกว่าด้วย
สองชั่วโมงแหละที่ต้องแบบอยู่ตรงนั้นใช่
ต้องเตรียมตัวอีก แล้วกินยากินไม่ได้ กินแล้วง่วงอีก
เออ
โอ้
เลยยิ่งทำให้ต้องรู้สึกเป็นห่วงน้องมากกว่าเดิมนะเพราะว่าขนาดแค่น้องเป็นไข้ใช่ป่ะน้องยังต้องปกปิดขนาดนี้แบบไม่ให้ใครรู้เลยแบบว่าโอ้โหแล้วคิดดูถ้าสมมติน้องมีอาการบาดเจ็บจากการ pole dance อย่างรอบที่แล้วอย่างเงี้ยน้องอาจจะเจ็บเยอะแต่น้องอาจจะฝืนไม่บอกทุกคนไงก็น่าเป็นห่วงอะไรแบบเนี้ย
ใช่แล้วสรุปได้พักไปแค่เมืองเดียวเองใช่ไหมแล้วที่เหลือก็ก่ลับมา
ใช
pole dance ต่อนะคะ
ใช่แล้ว
มีความเป็นมืออาชีพสุดๆค่ะ แต่ว่าถึงจะป่วยยังไงที่น้องลิศยิ้มได้นี่ก็คือกำลังใจจากทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบลิงที่ตะโกนเรียกกันแบบรอดูลิซ่ารอดูมันนี่นะ
โอ้ยเรียกดังมาก
รวมไปถึงหลังเวที มีคนใจดีมีป๋าสายเปย์มาเยี่ยมด้วยแอดบอย
อ๋อคุณพ่อเจสบับบิลเหรอฮะ
อะไรนะ
คุณพ่อบาบินนะฮะ อ่า
อ๋อ คุณพ่อมาพร้อมงูไหมวันเนี้ย
อันนี้ไม่รู้คุณพ่อเอางูมาหรือเปล่านะฮะอาจจะเอามานะฮะ
แต่ในงานก็กรี๊ดนะ อาจจะเอามา
<laughs> ไม่น่าใช่น่าจะกรีดน้องเฉยๆไม่ใช่คุณพ่อไม่น่าพกงูมานะ ก็มาหลังเวทีเลยเรียกได้ว่ามาแบบสายตรงเลยนะมาให้กำลังใจน้องเนาะ
ก็ ไม่รู้ว่าช่วงหน้าเวทีนั่งอยู่แถวไหนเนาะแต่ว่าก็สามารถเข้ามาเยี่ยมหลังเวทีได
เออ ใช้ ่
ก็นะ คุณพ่อมาพร้อมมันนี่อ่ะไปได้ทุกที่อ่ะ
อันนี้ ต้องบอกว่า VIP ตัวจริงนะฮะคนนี้ เออ
VVVVVVVIP นะคะมาพร้อมกับทีมบูการีแบบว่าเต็มยศเลย
ใช
นะ หลายคนก็เข้าไปดูไอจีพ่อไว้หน่อย
่
แล้วพ่อโพสต์เพิร์อะไรก็คลิกไลค์
ต้องมาเยี่ยมเยียนลูกสาวนะฮะมาถึงนี่กันแล้วทีเดียวนะฮะ อ่ะ
แล้วยังไงต่อแอดบอย
ก็น่าจะอัปเดตกันประมาณนี้ฮะ
เออ แล้วก็ลืมบอกว่ามีอีกหนึ่งคนสำคัญมาดูด้วย ภรรยาประธานาธิบดีฝรั่งเศส
โอ้โห นี่รอบที่แล้วก็ไปตกควีนมาคนหนึ่งแล้วใช่ไหม อันนี้ก็ภรรยาประธานาธิบดีอีก
จะพูดว่า lalisa ราชนิกูลนี่ก็ไม่ผิดนะ
คนสำคัญของโลกอยู่ที่คอนเสิร์ตนี้แหละฮะแหม
เพราะฉะนั้นการ์ดต้องคุมเข้มและทุกอย่างปลอดภัยที่สุดนะคะ เพราะว่าบุคคลสำคัญอยู่ที่นี่รวมอยู่ที่นี่หมดแล้วนะจ๊ะ ก็เป็นอันว่าฟินๆกันไปสำหรับฝรั่งเศสวันที่2จะมีแค่นี้แหละ โอ้โห มารู้เอาหลังจบคอนนะ ไม่งั้นเป็นห่วงน้องบิงดูไม่มีความสุขอีก
อืมใช่ใช่ใช่แต่อึ้งจริงๆที่น้องเป็นไข้แล้วยังสามารถขึ้นไป perform ได้แบบนั้นนะ
ทุกคนเห็นแล้วหัวจะปวดเป็นไข้ต้อง pole dance เป็นเราต้องรู้สึกยังไงก่อนนะ เป็นเราเราก็คงงอแงกับแม่จิตทิพย์เนาะอยากจะพักแล้วอะไรเงี้ยหนูไม่อยาก
เออ
dance แล้ว
ใช่ก็นี่แหละฮะเป็นห่วงสุขภาพน้องก็หากให้น้องพักผ่อนเนาะจะได้แบบดีขึ้น
ตอนนี้ก็เป็นทัวร์ ยุโรปแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ทัวร์อเมริกาจบแล้วเข้าทัวร์ยุโรปแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคิวของเรา
เรารออยู่นะฮะเรารออยู่
ทัวร์เอเชียนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้อยากให้น้องหายดีหายป่วยแต่ว่า แหม่ร่างกายที่ไม่ได้พักนี่มันพูดยากเหมือนกัน
อืม
นะอ่ะวันนี้ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอะไรเพราะช่วง
ใช่ใช่ใช่
send off ก็น่ารักเยอะเดี๋ยวมาเมาส์กันต่อ
เออ มีหลาย moment เลยอ่ะเดี๋ยวแอด ขอกลับบ้านไปนั่งสอบต่อก่อนพอดีแอดออกมาข้างนอกไงยังแบบได้ดูไม่จุใจเลยวันเนี้ยรู้สึกตังหงิดตังหงิดตะคิดตะขวงอยู่
นะ
เออ
ไม่งั้นความในใจเขาเยอะคลิปหนึ่งประมาณ20 นาทีนะคะ
โอมารัวๆเลยฮะ
<laughs> งั้นวันนี้แอดกิฟไปก่อนนะคะเดี๋ยวก็ไปเจอกับแอดโป้ยเหมือนเดิมกับ LisaWay นะคะมาแจมแค่นี้แหละวันนี้บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ